รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนเสาร์และอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับและก็ต้องขอแสดงความขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกท่านทุกส่วนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ทำให้การจัดงานสัมมนา Cat Talk for Startup and SME เมื่อวันเสาร์ที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาสำเร็จลุล่วงตรงตามเป้าวัตถุประสงค์เป็นอย่างดีนะครับสัมมนา Cat Talk for Startup and SME จัดโดยบริษัท ดีสิ ครีเอชั่น ขอบคุณ Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนขอบคุณ Iris Cloud by Cat ขอบคุณ Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการขอบคุณกาแฟดีโอโรขอบคุณสำนักพิมพ์ Think Beyond ขอบคุณวิทยากรทั้ง 5 ท่านนะครับคุณสุรชัยชาญอนุเดชพี่เหม็งจากซานตาเฟ่สเต็กขอบคุณเจ๊จงคุณจงใจกิจแสวงจากร้านหมูทอดเจ๊จงขอบคุณพี่แจ็คอรุณสวัสดิ์คุณกิตินันท์อนุพันธ์นะครับประธานกรรมการบริหารของเครมดินะครับบริษัท Anywhere to Go ขอบคุณคุณวิพลวรเสาหริตจากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนขอบคุณท่านดร.ดนันท์สุภัทรพันธ์จากกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนและขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้าร่วมในการสัมมนา Cat Talk for Startup and SME ในครั้งที่ผ่านมายังมีสัมมนาดีๆรออยู่อีกหลายงาน Coming Soon นะครับคุณผู้ฟังครับบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนจัดเต็มโปรโมชั่นศุภาลัย Easy Living ให้การเข้าอยู่เป็นเรื่องง่ายมอบความสุขอย่างอิ่มเอมใจและโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับผู้ที่จองโครงการบ้านและคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่โดยมอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าด้วยวิธีการง่ายๆสะดวกสบายไม่ยุ่งยากโดยการชำระเงินจองเงินสัญญาเพียง 50,000 บาทรับฟรีค่าธรรมเนียมโอนพร้อมรับ gift voucher เฟอร์นิเจอร์มูลค่าสูงสุดถึง 200,000 บาทให้คุณเลือกสรรเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านได้ง่ายๆและของแถมอื่นๆอีกมากมายตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึง 30 มิถุนายน 2559 เท่านั้นนะครับ สนใจลองสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศุภาลัยสมาร์ทเซ็นเตอร์ 1720 1720 หรือ www.suphalai.com นะครับคุณผู้ฟังครับ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 44 เทศกาลหนังสือกับ Think Beyond เริ่มแล้วนะครับ บูธของ Think Beyond อยู่ที่บูธ E11 โซน Plenary Hall บูธ E11 โซน Plenary Hall บูธของ Think Beyond งานนี้ Think Beyond เอาใจคนรักการอ่านด้วยการจัดโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษภายในงานนะครับ พร้อมกับงานเสวนา Have Fun in English ภาษาอังกฤษคิดสนุกโดยครูโอ๊ตและน้องปั้นนะครับ Hormone and Friend ในวันที่ 9 เมษายนนี้เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ เวทีเอเทรียม ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ เชิญด้วยนะครับ Think Beyond ฝากเชิญมานะครับ คุณผู้ฟังครับมอเตอร์โชว์เริ่มแล้วที่ Benz Star Fact จับแคมเปญ Triple Five ให้คุณเลือกโปรโมชั่นพิเศษไม่ว่าจะเป็นผ่อน 0% นาน 5 ปี หรือรับประกันคุณภาพบำรุงรักษานาน 5 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 500,000 บาท พร้อมรับฟรีประกันภัยชั้น 1 ที่ Benz Star Fact ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ 02-248-6699 02-248-6699 หรือ www.starfact.co.th นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูเรื่องของแผนในการรุกอสังหาริมทรัพย์ สู่ภูมิภาคในจังหวัดสำคัญของศุภาลัยจำกัดมหาชน ผมเรียนเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน คุณไตรเตชะตั้งมติธรรม ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณไตรเตชะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ช่วงนี้เนี่ยหลาย story เลยนะครับ เรื่องของการเปิด AEC เรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษ และก็เรื่องของกระแส Urbanization
ครับ
ในมุมมองของทางศุภาลัยจำกัดมหาชนมอง ภาพรวมของตลาดอสังหาในภูมิภาค โดยเฉพาะจังหวัดสำคัญสำคัญใหญ่ๆเนี่ยมองยังไงบ้างครับคุณไตรเตชะครับ
ครับเราต้องเรียนว่าเราเป็นรายแรกๆที่ให้ความสนใจในการลงทุนในภูมิภาคนะครับ จนถึงวันนี้เนี่ยเรามีการลงทุนไปในภูมิภาคละ10จังหวัดซึ่งผมเชื่อว่าเยอะที่สุดเมื่อเทียบกับทุก developer นะครับอย่างยอดขายของเราเองก็น่าจะเป็นสัดส่วนยอดขายที่เยอะที่สุดเมื่อเทียบกับทุก
ครับ
developer ในต่างจังหวัดอยู่แล้วนะครับอย่างปี58เองเนี่ยเราทำยอดขายจากภูมิภาคได้เกิน 5,000 ล้าน นะฮะซึ่งถ้านับแล้วก็เหมือนบริษัทอสังหาขนาดกลางๆบริษัทหนึ่งเลยนะครับนั่นคือเฉพาะยอดขายในต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าผมคิดว่าเราเห็นการเติบโตในภูมิภาคเนี่ยมันจะมาอย่างถาวร
ครับ ใน 10 จังหวัดที่ทางศุภาลัยจำกัดมหาชนลุกเข้าไปอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหลักๆเป็นที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ถ้านับเป็นจังหวัด first tier เลยนะครับใหญ่ที่สุดเนี่ยเราก็มีทำในเชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็ชลบุรี นะครับซึ่งเป็น3จังหวัดที่ก็ผลัดกันบางปีภูเก็ตอาจจะใหญ่กว่าบางปีอาจจะเป็นเชียงใหม่นะครับบางปีอาจจะเป็นชลบุรี
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น first tier นะครับแต่นอกจากนั้นเราก็ไปในหลายๆจังหวัดเพิ่มเติมนะครับอย่างทางตะวันออกเฉียงเหนือก็มีทั้ง ตัวขอนแก่นเองอุดรธานีนะครับนครราชสีมาแล้วก็ตอนนี้มีทำที่อุบลราชธานีด้วยนะครับ
อืม
ตะวันออกก็มีระยองด้วยซึ่งระยองก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ใหญ่นะครับแต่ว่าอาจจะใหญ่ไม่เท่า3จังหวัดแรกที่เราบอกไป
ครับ อืม
นะครับทางใต้นอกจากภูเก็ตก็จะมีสงขลานะครับ
ครับ
ก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีหาดใหญ่ซึ่งเป็นเมืองหลักซึ่งเราเข้าไปทำเป็นหลักเนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ในนั้นแล้วก็ทำยอดขายได้ค่อนข้างดีรวมถึงสุราษฎร์ธานีก็เริ่มทำไปแล้ว
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรามีโครงการกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับแต่ว่าจังหวัดที่ใหญ่ๆกว่าก็คงเป็นนี่แหละครับทั้งสงขลาภูเก็ตเชียงใหม่ชลบุรีครับ
ครับ ครับทีนี้ถ้ามาดูแผนนโยบายและก็เป้าหมายในการขยายรุกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของศุภาลัยสู่ภูมิภาคเฉพาะของปีนี้ปี 59ล่ะครับตั้งเป้าและกำหนดแผนเอาไว้ยังไงบ้างครับ
ปีนี้ทั้งบริษัทเนี่ยเราตั้งเป้ายอดขายไว้ 24,500 ล้านนะครับโดยที่คาดหมายว่าประมาณ
ครับ
6,000 ล้าน
อืม
นะครับก็คือประมาณ 25% เนี่ยนะฮะจะเป็นยอดขายที่มาจากภูมิภาค
อืม
พูดง่ายๆเรากำลังบอกว่าเราจะเติบโตในภูมิภาคอีกประมาณ 20% year on year
ครับ
นะครับอันนี้มาจากว่าเรามีทำในจังหวัดที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็แต่ละจังหวัดเนี่ยเราเริ่มมีการพัฒนาโครงการจำนวนมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับเช่นก่อนหน้านี้อุดรธานีสัก3ปีก่อนเราเริ่มโครงการแรกตอนนี้มี3โครงการแล้ว
อา ครับ
นะครับเช่นเชียงใหม่ตอนเริ่มต้นสัก 5-6 ปีที่แล้วมีโครงการเดียวตอนนี้เราทำมาที่เชียงใหม่แล้วรวมกัน8โครงการ
อื้อฮือ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเบสให้เราขยายเพิ่มขึ้น
นะครับฉะนั้นปีนี้ในภูมิภาคของศุภาลัยเนี่ยจะเน้นแนวสูงหรือแนวราบมากกว่ากันครับเนี่ย
แนวราบครับจริงๆเราเน้นแนวราบมาโดยตลอดนะครับปกติแล้วประมาณ 85% ของโครงการที่ทำในภูมิภาคเนี่ยนะครับจะเป็นตัวแนวราบอยู่แล้ว
อืม ครับ
ปีนี้เช่นกันนะครับประมาณ 85-90% ของโครงการที่จะเปิดตัวในภูมิภาคเนี่ยเป็นแนวราบครับ
อืม ครับ นะครับจาก10จังหวัดที่เราคุยกันตอนต้นนะครับถ้าจะให้ดอกจันจังหวัดที่ทางศุภาลัยจะรุกไปยังภูมิภาคมากเป็นพิเศษในปีนี้เนี่ยจะดอกจันไว้ที่จังหวัดไหนบ้างครับเนี่ย
มีหลายๆจังหวัดนะครับแต่หนึ่งในจังหวัดที่น่าสนใจนะครับเราให้ความสำคัญมาเสมอเลยก็คือเชียงใหม่
ครับ อา ที่เชียงใหม่นะ
นะครับเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เนี่ยจะเป็นจังหวัดยอดฮิตตลอดกาลใช้คำพูดนี้ได้ไหมครับคุณเต
ได้ครับเชียงใหม่ต้องเรียนว่าเป็นจังหวัดหลักของภาคเหนืออยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนมักจะมองว่าเชียงใหม่เป็นเฉพาะการท่องเที่ยว
อืม
ซึ่งก็เป็นนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของคนไทยด้วยซ้ำก็ทำให้ลูกค้าจากกรุงเทพมีความต้องการในเชียงใหม่มาตลอด
ครับ อืม
แต่ผมต้องเรียนว่าจริงๆเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นศูนย์กลางการค้าขายของภาคเหนือไปแล้ว
ใช่
นะครับรวมถึงจะมีฟีดการค้าขายจากเชียงรายมาก็ตามจะมีนิคมอุตสาหกรรมจากลำพูนก็ตาม
อืม ครับ
นะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะตั้งเบสอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็
อืม
ขับรถไปทำงานที่ลำพูนเพราะเหมือนเป็นเมืองแฝดกัน
ใช่ทีนี้ย้อนกลับมาถึงโครงการของศุภาลัยจำกัดมหาชนที่เชียงใหม่ปัจจุบันมีทั้งหมด8โครงการใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นะเป็นแนวราบเท่าไหร่เป็นแนวสูงเท่าไหร่ครับ
ครับเราพัฒนาแนวราบไปแล้วรวมกัน6โครงการนะครับ
โอ้
โดยต้องเรียนว่ามี2โครงการที่ปิดโครงการจบเรียบร้อยคือนอกจากจะขายหมดโอนหมดไปแล้วเนี่ยเรายังมีการส่งมอบ ให้นิติบุคคลบ้านจัดสรรดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือทำทุกขั้นตอนจนสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับมีเปิดขายอยู่ณตอนนี้อีก4โครงการ
อืม ครับ อา ครับ
นะครับก็อยู่ระหว่างการสร้างแล้วก็การขายอย่างต่อเนื่อง
นะ อา โครงการบ้านจัดสรรแนวราบเนี่ยปัจจุบันยังเปิดอยู่ประมาณ4โครงการนะครับ
ใช่ครับ
ผมขอตัวอย่างนะครับโครงการแนวราบโครงการบ้านจัดสรรของศุภาลัยจำกัดมหาชนที่เชียงใหม่ขอกรณีศึกษาสักโครงการหนึ่งกันแล้วกันครับคุณเต
ครับยกตัวอย่างโครงการที่เปิดมาล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดปีที่แล้วนะครับก็คือศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพง
ครับ อ้อ ศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงที่เขาบอกว่ากำลังจะโตมากๆกำลังจะเป็นถนนเศรษฐกิจเส้นใหม่ของเชียงใหม่อันนี้จริงไหมครับ
ครับตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่บนถนนวงแหวนรอบนอกซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาขยายจาก2เลนเดิม
อืม ครับ
นะครับเป็น4หรือ6เลนในบางช่วง
โอ้โฮถนนบางช่วงจะขยายเป็น4-6เลนเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันจะเป็นถนนเส้นที่สำคัญมากขึ้นการคมนาคมต่างๆมันจะโฟลว์มากขึ้นนะครับต้องเรียนว่าตัวโครงการเนี่ยถึงจะตั้งอยู่บนถนนวงแหวนรอบนอกแต่ใกล้กับแยกที่วิ่งไปถนนสันกำแพงสายเก่า
อา อืมอืมๆ
นะครับก็คือถ้าใครเคยไปเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
วิ่งจากตัวสนามบินมานะครับเขาจะเรียกถนนมหิดล
อา ครับ
ก็จะวิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับจนมาชนกับวงแหวนรอบนอกบริเวณนี้เขาเรียกว่าถนนสันกำแพงสายใหม่
ถ้าเดินทางจากแอร์พอร์ตมาที่ศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงเนี่ยใช้เวลาสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
จริงๆวิ่งตรงมาเลยประมาณ10กว่านาทีเท่านั้นเอง
โอ้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ10กว่านาทีก็ถึงแล้วอย่างผมเวลาไปประชุมที่โครงการนะครับเวลาจะกลับสนามบินเนี่ยใช้เวลาสัก15นาทีส่วนใหญ่ไม่เกินนั้นนะครับ
เออๆๆๆ โอ้โฮต้องบอกว่าใกล้มากนะใกล้แอร์พอร์ตมากๆเลยนะเนื่องจากว่าแถวนั้นเนี่ยก็กำลังจะมีโครงการอีกหลายโครงการด้วยอะไรคือจุดเด่นอะไรคือจุดขายสำคัญของศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงโครงการนี้ครับ
ค่อนข้างใกล้ครับใกล้ครับ ครับโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวทั้งโครงการนะครับแล้วก็มีระบบ
อืม
security control ก็คือเรามีทั้ง Easy Pass เป็น access นะครับก็คือถ้าเป็นลูกค้าในโครงการสามารถเข้าได้เลยโดยไม่ต้องแลกบัตรนะครับมีเป็น
อืม
access control
ครับ
ป้องกันไว้ถ้าเป็นผู้ที่มาติดต่อก็ต้องแลกบัตรนะครับมีช่องแยกกันนะครับอันนี้ก็อำนวยความสะดวกเพื่อความปลอดภัยที่ดีขึ้นนะครับทำเลที่ตั้งอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเราได้คุยกันไปแล้วนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ในโครงการเองก็มีครบทั้งสโมสรนะครับฟิตเนสสระว่ายน้ำ
อืม อา
มีสวนขนาดใหญ่ถึง2แห่ง
ครับ
นะครับซึ่งเราคิดว่าในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมาทำให้โครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งในโครงการนี้ทำเลดี
อืม
นะครับน่าอยู่แล้วก็รวมถึงเรานำแนวคิดบ้านประหยัดพลังงานซึ่งเป็นแนวคิดที่เราใช้กับทุกโครงการของศุภาลัยอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ไปใช้ด้วยครับ
แบบบ้านของโครงการนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบมากๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับมีแบบบ้านเลือกให้ประมาณ7แบบ
อืม อืมโอ้โฮเยอะ
นะครับก็เยอะมากครับ
นะจุดเด่นสำคัญจุดหนึ่งเนี่ยถ้าใครได้มีโอกาสเข้าไปแวะเยี่ยมชมจะเห็นได้ว่าสวนเนี่ยขนาดใหญ่แล้วก็ฟิตเนสเนี่ยน่าเข้าไปเล่นมากๆเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอ้โฮนี่คือจุดเด่นของโครงการนี้นะครับบ้านทั้งหมดในโครงการศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงทั้งหมดเนี่ยสักเท่าไหร่ครับ
345แปลงครับ
345 แปลง ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ครับประมาณ3ล้านกว่าบาทครับแปลงใหญ่จริงๆก็คงจบที่ประมาณ7ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นประมาณ3ล้านกลางถึง7ล้านบาทครับ
อ๋อ นะถือว่าคุ้มค่าไหมถ้ามองในแง่ของการลงทุนครับ
แน่นอนครับเพราะถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่จะเป็นเส้นหลักในอนาคตนะครับชัดเจนว่าการเติบโตของเมืองเชียงใหม่เนี่ยจะมาในบริเวณนี้เพราะมันเป็นส่วนที่เชื่อมไปทางนิคมอุตสาหกรรมที่ลำพูนด้วย
เออ อืมๆ ครับ
นะครับเป็นส่วนที่มีห้างอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็เส้นมหิดลเนี่ยเป็นเส้นที่สะดวกในการคมนาคม
อืม ครับ
นะครับ
ถามจริงคุณเตเหมาะไหมสำหรับการเป็นบ้านหลังที่2ของคนกรุงอะ
เหมาะแน่นอนครับแต่ต้องเรียนนะครับบ้านเนี่ยอาจจะเหมาะกว่าสำหรับคนที่ไปค่อนข้างบ่อย
อาๆๆ
นะครับเพราะการอัพคีปเนี่ยก็ดีแต่ว่าถ้าบอกว่าอยากไปเดือนละครั้ง
อา
อันนี้ผมแนะนำอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบอกว่าปีนึงอยากจะไปครั้งเดียวอันนี้ต้องเรียนว่าแนะนำเป็นคอนโดมิเนียมมากกว่า
ครับ นะนี่คือศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงนะครับจากแนวราบแล้วเราขยับไปดูคอนโดแนวสูงกันสักหน่อยได้ไหมครับคุณเต
นะครับ ได้ครับ
นะฮะเอาที่ขึ้นชื่อหน่อยเขาบอกว่าเป็นจุดที่วิว Bird Eye View นะสวยที่สุดและสูงที่สุดของเชียงใหม่เนี่ยตกลงอยู่ที่ไหนกันแน่ครับ
ครับเรามีการพัฒนาโครงการตอนนี้มีการสร้างไปถึงชั้นบนสุดแล้วนะครับ1 โครงการก็คือศุภาลัยมอนเต้แอดเวียงเชียงใหม่
ครับ โครงการนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าขายหมดตั้งแต่วันแรกเลยอะ
ใช่ครับใช่ครับเรามีการเปิดตัวไปสัก2ปีที่แล้วนะครับ
ฮะ
ก็น่าชื่นชมอย่างมากที่ลูกค้าให้ความสนใจมากนะครับแล้วก็มีการมาจองคิวตั้งแต่24ชั่วโมงก่อนหน้าวันเปิดตัวลูกค้าตั้งแคมป์รอเลย
นอนรอเลยว่างั้นเถอะ
นอนรอเลยครับจนวันก่อนเปิดตัวเนี่ย
ครับ
ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ
อืม
ก่อนเปิดตัวซึ่งจะเปิดตัว 9 โมงเนี่ยนะครับ
ฮะ
ลูกค้ามารอแล้วเกิน100ราย
โอ้โฮนะฮะแล้วก็เต็มตั้งแต่วันแรกที่เปิดจองนะฮะ
นะครับเข้าคิวกันเลย ครับก็ปิดโครงการได้ตั้งแต่วันแรกที่เปิดจองครับ
ทำเลมันดีเหรอหรือเป็นเพราะอะไรทำไมคนถึงสนอกสนใจกันเยอะขนาดนี้ครับ
ครับก็อย่างที่คุณยุทธนาเรียนนะครับเป็นโครงการที่มีความสูงมากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับปกติแล้วคนมักจะเข้าใจว่าเอ๊ะเชียงใหม่มันสร้างอาคารสูงไม่ได้
ผมก็เคยได้ยินมานะ <chuckles>
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่สร้างไม่ได้ยกเว้นเพียงแค่2แยกเท่านั้น
เออ อืม
นะครับก็คือแยกศาลเด็กก็คือบริเวณที่ตั้งของโครงการเนี่ยซึ่งอยู่เยื้องๆกับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณปีกว่า
เยื้องๆเซ็นทรัลเฟสติวัลด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเยื้องเซ็นทรัลเฟสติวัลครับ
โอ้โฮ ก็ลงมาเดินนิดเดียวก็ถึงห้างแล้วสิ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดขายหลักของโครงการเลยนะครับเป็นหนึ่งในไม่กี่แยกที่ทำอาคารสูงได้นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกชัดเจนก็คือมีเซ็นทรัลเฟสติวัลที่อยู่เยื้องกัน
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นะครับด้านท้ายโครงการก็อยู่ใกล้เคียงกับอาเขตซึ่งเป็นสถานีขนส่งหลักของเชียงใหม่
อ๋อเดินทางก็สะดวกด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นความสะดวกมีค่อนข้างมากครับ
นะฮะเยื้องๆเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับแล้วก็เป็นคอนโดมิเนียมที่สูงที่สุดที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มุมข้างบนก็บอกว่า Bird Eye View นี่สวยมากเลยเหรอครับคุณเต
ใช่ครับในวันที่สมมติเมฆน้อยนะครับมองเห็นดอยสุเทพได้ชัดเจนมาก
ฮะ อ้อเออๆ
นะครับและจริงๆไม่ใช่แค่ดอยสุเทพนะครับ จะมองไปเห็นทิวเขาได้รอบโครงการ 360 องศานะครับ
อื้อฮือ อืม
รวมถึงมองไปด้านตัวเมืองเชียงใหม่ก็เห็นเช่นกัน
ครับ
นะครับก็ผมคิดว่ามัน represent มุมที่แปลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อ๋อ
ไม่ว่าในโครงการไหนในเชียงใหม่
แหมแต่มาคุยให้เราฟังศุภาลัยมอนเต้แอดเวียงเชียงใหม่ก็หมดไปแล้วเต็มไปแล้วอ่ะฟังไปแล้วก็นึกเสียดายอ่ะมาคุยให้ฟังทำไมครับเนี่ยคุณเต
อ๋อครับจากความสำเร็จในโครงการแรกนะครับเรามีการเปิดโครงการที่ 2นะครับศุภาลัยมอนเต้2นะครับซึ่ง
ฮ่าๆๆ อ๋ออาๆๆอ้าวแล้วอยู่ห่างจากที่แรกไหมครับ
อยู่เรียกว่าตรงข้ามกันเลย
อ๋อๆๆๆ
นะครับก็คือโครงการที่2เนี่ยแทนที่จะอยู่เยื้องกับเซ็นทรัลเฟสติวัลจะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลเลย
อยู่ตรงข้ามเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โฮทำเลก็ดีเหมือนกันน่ะสิ
ทำเลดีเหมือนกันครับจริงๆโครงการแรกเนี่ยก็ตั้งอยู่ริมซูเปอร์ไฮเวย์นะครับโครงการที่2เนี่ยถึงจะไม่ได้ริมซูเปอร์ไฮเวย์เลยแต่ก็อยู่บนถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะครับซึ่ง
ครับ อืม
ห่างออกไปเพียงแค่แปลงเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่จะตรงข้ามกับเซ็นทรัลเฟสติวัลเลย
อ๋อ ก็คือใกล้ๆกันนั่นแหละใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับมองเห็นกันเลยครับ
นะครับ แล้วศุภาลัยมอนเต้2เนี่ยกี่ชั้นรายละเอียดของโครงการเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจะเป็นอาคารสูง32ชั้นนะครับถ้าเรียนก็คือความสูงเท่ากับโครงการแรก
อืม เท่ากันเลย <chuckles> อ๋อๆๆ
ใช่ครับแล้วก็มีมูลค่าโครงการประมาณ 1,700 ล้าน
อืม
นะครับที่ดินทั้งหมดประมาณ4ไร่นะครับ
ครับ
ทำเลผมได้เรียนไปแล้วก็คืออยู่แยกศาลเด็กเช่นกันนะครับอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเฟสติวัล
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจะสะดวกมากๆเลยในการ
อืม
จะไปจับจ่ายใช้สอยตรงนั้นนะครับ
ครับครับตอนนี้ยังพอมีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรามีเปิดขายไปสักประมาณปีที่แล้วนะครับแล้วก็
อาๆๆ
ทำยอดขายไปได้จริงๆค่อนข้างมากแต่ว่าต้องเรียนว่ายังมียูนิตดีๆเหลืออยู่ครับ
ครับ อานะฮะราคาเริ่มต้นสักเท่าไรครับ
ประมาณล้านกว่าบาทครับ
ประมาณเริ่มต้นล้านกว่าบาทสำหรับศุภาลัยมอนเต้2นะฮะ
ใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆกับศุภาลัยมอนเต้แอดเวียงเชียงใหม่โครงการแรกเลยและที่สำคัญตรงข้ามกับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้คือยังพอมีอยู่นะครับ
ใช่ครับ
นะฮะเป็นหนึ่งในโครงการคุณภาพของศุภาลัยด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไปจองเอาตัวอย่างที่คุยกัน2โครงการนี้ทั้งที่ศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงโครงการบ้านเดี่ยวและก็โครงการคอนโดศุภาลัยมอนเต้2เนี่ยนะตอนนี้มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับคุณเต
ครับต้องเรียนว่าโปรโมชั่นก็ต่างๆกันนะครับตัวศุภาลัยมอนเต้2เนี่ยบังเอิญเป็นโครงการที่เรากำลังเริ่มงานก่อสร้างได้เริ่มฐานรากไปแล้ว
ครับ อา
นะครับแต่ก็ยังมีระยะเวลาอยู่เพราะฉะนั้นจุดเด่นของมันก็คือลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกยูนิตที่ดีๆนะครับโดยที่มั่นใจได้ว่าโครงการที่สร้างจากผู้ประกอบการที่มีคุณภาพนะครับอย่างที่เราสร้างมาโดยตลอดเนี่ยอาจจะเสร็จสมบูรณ์แน่นอนนะครับแล้วก็เป็นมุมที่ไม่ค่อยมีใครเห็น
อืมอือๆๆๆ ครับ อา เอ
นะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อๆ ครับ
แต่ตัวศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงเนี่ยอันนี้ต้องเรียนว่าเนื่องจากตอนนี้เรามีบ้านสร้างเสร็จแล้วส่วนหนึ่งนะครับจะมีโปรโมชั่นของบ้านพร้อมอยู่
ครับ อื
นะครับซึ่งตอนนี้เรามีตัวศุภาลัย Smart Package นะครับซึ่งก็จะมีทั้งตอบคล้ายๆกับภาครัฐนะครับคือมีฟรีทั้งค่าธรรมเนียมการโอนจดจำนองแต่เรามีมากกว่านั้นนะครับก็คือทั้งส่วนลดเงินจองที่มากกว่านะครับเงินทำสัญญาที่น้อยกว่า
ครับ อา อืม อืม ครับ
นะครับมีแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้
อืม
ครบเซตนะครับ
ครับ
รวมถึงพวกค่ามิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟพูดง่ายๆคือค่าใช้จ่ายวันโอนเนี่ย
อืม
แทบจะทั้งหมดเนี่ยจะฟรีตรงนั้น
โอ้โฮต้องบอกว่าทางผู้ซื้อเนี่ยต้องบอกว่าสบายใจได้เยอะเลยนะกับโปรโมชันที่จัดเต็มเลยในช่วงนี้นะ
ใช่ครับ ครับผม
สนใจทั้ง2โครงการนี้หรือโครงการคุณภาพอื่นๆของศุภาลัยจำกัดมหาชนสอบถามเพิ่มเติมหรือดูรายละเอียดได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับสามารถชมรายละเอียดได้ที่ www.supalai.com นะครับ
ครับ
หรือติดต่อได้ที่ 1720 นะครับเป็นเบอร์ของศุภาลัยนะครับย้ำอีกทีนะครับ
อืม ครับ
1720 ครับ
1720นะครับศุภาลัยสมาร์ทเซ็นเตอร์หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างละเอียดได้ที่ www.supalai.com ก็ได้นะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณไตรเตชะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณไตรเตชะ ตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนมาคุยให้ฟังนะครับถึงแผนในการรุกอสังหาสู่ภูมิภาคแล้วก็โครงการบ้านคุณภาพล่าสุดจากศุภาลัยจำกัดมหาชนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วครับ Money Shot กับผมจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้ที่นี่เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง